ล้อหมุนแล้วค่ะ ตัวนี้ล้อรถกอล์ฟนะคะ มีสี่ล้อขับเคลื่อนสองล้อหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูวงจรแล้วก็มาดูรายละเอียดหัวสายกันเลยนะคะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างทองกับเมียช่างด้วยนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นลายสายให้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็น ตัว test นะ ตัว test หรือจะไปใช้จริงก็ได้นะครับ เพราะว่าของเก่าตัวเนี้ยจะต้องไปต่อหน้างานนะครับ ซึ่งหน้างานปลั๊กของเดิมตัวเนี้ยมันไหม้นะครับ มันไหม้แล้วมันก็ขาดไปนะ มันไหม้ มันเป็นขี้เกลือแล้วมันก็ขาดไป ช่างก็ได้ทำปลั๊กขึ้นมาให้ใหม่นะครับ ไม่แน่ใจว่า หน้างานจะไปเสียบ กันแล้วมันจะเปิดได้ไหมนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเสียบปลั๊ก กับรถแล้วมันจะมีสองอันนะครับ ก็จะมีปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กคำสั่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟจ่ายนะครับ ไฟจ่ายก็ สิบสอง โวลต์นะครับ สีแดง สิบสอง โวลต์ สีน้ำเงิน สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ส่วนสีเขียวนี่เป็นดินนะครับ เป็นดินขั้วลบนะครับ เป็นขั้วลบดูจากลายตัวนี้ได้นะครับ สีเขียวเยอะๆเนี่ยก็คือเป็นขั้วลบหมดนะครับ ตัวนี้นะ ขั้วลบ อ่า ทีนี้เรามาเปิดเลยนะครับ พัดลมจะทำงานนะครับ ถ้าเปิดนะ นะครับ พัดลมจะทำงานเนี่ย
นี่คือสวิตช์เปิดปิด
อ่าแล้วไฟก็จะจ่ายเข้าตัว
อ๋อ
ตัว B B ใหญ่ของกล่องนะครับ
อ่ะพัดลมทำงานแล้วนะคะ
อ่า ส่วน B เล็ก B เล็กของกล่องนะครับ B เล็กของกล่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ B เล็กนะ จะอยู่ที่ฟิวส์เหลืองๆนะครับ B ใหญ่จะอยู่ที่ B ใหญ่จะอยู่ที่นี้นะครับ B ใหญ่ B ใหญ่สีแดงนะครับเนี่ยนะ ถ้าเป็นกล่องจะให้ดู อันนี้คือ B ใหญ่นะครับ
นี่คือกล่องเดิมเนาะ
อ่า B ใหญ่ B ใหญ่คือฟิวส์ตัวนี้ B เล็กคือฟิวส์ตัวนี้นะครับ แบ่งกันนะครับ สี่สิบแปด แค่สามตัวนะครับ สิบสอง โวลต์ สีน้ำเงิน สิบห้า แอมป์นี่นะครับ สามตัวนะ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปลงนะครับ drop ไว้นะครับ drop สิบ drop ไฟ สิบสอง นะครับ ตัวนี้คือ main main ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ main ไฟ สิบสอง ขาเข้าฝั่งนี้ ขาจ่ายฝั่งนี้นะครับ สามตัวนะ นี่นะครับ สี่สิบแปด ก็สามตัวนะครับ ตัวนี้ก็ คือ main main B บวกตัวนี้นะครับ ส่วน I ไอ จี เส้นเล็ก เส้นเล็ก สี่สิบแปด เออโทษที สี่สิบแปด ตรงนี้นะครับ สี่สิบแปด เอาจากตรงนี้นะครับ ส่วนลบ ลบก็มาจากตัวนี้เลยนะครับ มาจากตรง ปลั๊กใหญ่เลยนะ ก็จะ ของที่ร้านก็จะเอาเข้าตรงนี้เลยนะครับ ตรงหัวน็อตนี่นะ ก็บวกลบเข้าตรงนี้เลย เพราะว่าไม่ไม่ได้มีปลั๊กเสียบนะครับ จะอธิบายไปทีละขั้นตอนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล่องสองกล่องนะครับ ส่วนสายที่ลายวายสายให้ใหม่นะครับ ปลั๊กเสียบ ถ้าเสียบแล้วมันเปิดได้แบบนี้นะครับ เสียบแล้วเปิดได้แบบนี้ ตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับ นะ จะให้ดูกันนะ ถ้ามันเปิดแล้วมันมีไฟมาแบบนี้ ตัวนี้เป็นสี่สิบแปดนะครับ ตัวตัวนี้ไม่ต้องใช้ เสียบ เสียบแล้วเปิดสวิตช์กุญแจได้นะ ตัวนี้สิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้สิบสองโวลต์ ก็จะไฟก็จะหรี่ๆหน่อยนะครับสิบสองเพราะหลอดสองหลอดนี้เป็นหลอดยี่สิบสี่โวลต์หมดนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็เป็นสี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ ไฟสิบสองโวลต์นะ ถ้าเปิดแล้วไฟมาถือว่าใช้ได้นะครับ พัดลมหมุนใช้ได้ แล้วก็มา อันดับแรกนะครับ ถ้าได้มอเตอร์ไปนะครับ มอเตอร์สองลูกนี้ เดี๋ยวจะแยกไปนะครับ แล้วก็ ต่อมอเตอร์สองลูกนี้เลยนะครับ ต่อเข้ากับสาย ชุดนี้นะครับ ชุด จะมีสายมอเตอร์สามเส้นนะครับ จะมี เขียวน้ำเงินเหลืองนี่นะครับ ก็ต่อเข้านะ ซ้ายลูกลูกด้านซ้ายก็ต่อเข้าซ้าย ด้านขวาก็ต่อเข้าขวานะครับ แล้วก็ชุด Hall sensor ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันต่อสายมอเตอร์สามเส้นนะครับ จะอธิบายช้าๆนะครับ เพื่อให้เข้าใจนะครับ ต่อ มอเตอร์สามเส้นอันดับแรกนะที่ได้ไปนะ แล้วก็ชุด Hall sensor นะครับ เสียงกันขโมยไม่มี นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์นะครับ ไมค์ดิจิตอล ไมค์หน้าปัดนะครับ ไอตัวนี้เป็นสายเดิมไม่ไม่ใช้นะครับ
ตัวไหนคะ
นี่นะครับ ตัวตัวนี้เป็นของกล่องเดิมนะครับ สายชุดนี้คือ มันไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ตัวนี้นะ จะเป็นกล่องหนึ่งกล่องสอง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวช่างทองพันผ้าเทปเก็บไว้เลยค่ะนู่นผ้าเทปอยู่ข้างๆมือค่ะ
ตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าเราต่อกล่องใหม่แล้วนะครับ
อ่า โอเค เอฟ ซี จะได้รู้ นั่นแหละ ต่อไว้ด้วยกันเลยพี่ แล้วก็ยัดไว้ ตัวนี้ไม่ใช้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือสายมอเตอร์สามสีสามเส้น มอเตอร์ก่อน แล้วก็ตามด้วย Hall sensor นะคะ ต่อทีละล้อนะคะ
แล้วก็ พอต่อตัวนั้นเสร็จนะครับ แล้วก็ ตามมาด้วย ต่อไฟเลยนะครับ พอต่อ สายมอเตอร์สาย Hall sensor เสร็จทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อไฟได้เลยนะครับ ไฟของ เอฟ ซี ก็จะเป็นแบบเสียบเข้านะครับ ก็เสียบได้เลยนะครับ พอเสียบเข้าแล้วเราก็มาเลือกทิศทางหมุนให้ถูกก่อนนะครับ เดินหน้าถอยหลังทางไหนนะครับ ก็ ก็เราก็เลือกว่ามันเดินหน้าทางไหนนะครับ ดูมอเตอร์นะครับ ก็ลอง เสียบก่อนนะ ถ้าสมมติว่า อ่าเราก็ เสียบไฟเข้านะครับ เปิดไฟเข้านะ พอเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไฟ สวิตช์กุญแจแล้วพัดลมทำงานไฟจ่ายมานะครับ
อ่าล้อหมุนแล้วค่ะ
ถ้าตัวนี้มันมันหมุนถูกอ่า ตัวนี้มันหมุนถูกเราก็ถอดปลั๊กออกนะครับ เอาจับตรงนี้หน่อยครับ เมื่อกี้เสียบเข้าไปมันหมุนถูกนะครับ แล้วก็ถอดออกนะ ก็คือตัวนี้ได้แล้วนะ ตัวนี้ก็จะหมุนมาทางนี้
ทีละล้อถูกไหมคะ
อ่าทีละล้ออ่ะแล้วก็ดูตัว
จิ้ม
ดูตัวนี้ด้วยนะครับ
จิ้มนะคะ พอจิ้มแล้วล้อจะหมุนตอนมือเราจิ้มเลยนะคะ
อ่า
ทุกคนอ่าจิ้มเห็นไหมคะ
จิ้มนะครับนี่นะครับ
จิ้ม อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าดึงออกค่ะ พอเราได้ทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ
อ่า
นับถึงสิบก็ได้นะคะ
อ่า
แล้วก็ดึงออกอ่ะ
ดึงออกอ่ะ
ขอดูปลั๊กก่อนค่ะเมื่อกี้อ่ะช่างทองดึงออกแล้ว ตอนนี้ใช้รถได้เลย บิดคันเร่งได้เลยค่ะ
ทีนี้ก็เราก็เสียบสายคันเร่ง นะครับเสียบเสียบสายคันเร่งแล้วก็
อ่ะนี่คือสายคันเร่งเนาะ นี่เห็นไหมคะ
อ่าถ้าเราเลือกทิศทางได้แล้วนะครับ
ต้องเลือกทิศทางก่อนนะคะ หลังจากสายมอเตอร์สามเส้น Hall sensor ห้าสี เสียบเข้าไป แล้วก็เลือกทิศทางการหมุนมอเตอร์นะคะ ต้องตรงกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็น เขาต้องไปทางเดียวกันเนาะโอเค
ทีนี้ก็เราก็มาไล่ต่อ สาย <coughs> สายถอยก็ได้นะครับ สายเกียร์ R นะครับ เกียร์ R อ่ะเกียร์ R ก็ นี่นะครับ ก็ต่อแล้วนะครับ ก็เปิดเกียร์ R เลยนะครับ
อ่ะพอเปิดเขาจะถอยหลังเลยนะคะ
อ่า เราจะถอยนะครับ
นี่นะคะ ถ้าถอยเขาจะหมุนได้ประมาณนี้
อ่าพอเกียร์ R เสร็จ เราเราก็ต่อเบรกอีกนะครับ ตัวนี้เบรกนะ
เบรกต้องต่อนะคะ
เบรก อ่าเบรกก็ต่อแบบนี้ได้เลยอ่าแล้วก็ถ้าสมมติเราขับขับไปอ่าถอย
พี่พี่ทองยกคันเร่งขึ้นหน่อยค่ะ คันเร่งโอเค
ถอยเราเบรกนะครับเขาก็จะหยุดนะ อ่าพอเราหยุดเบรกเขาก็จะถอยต่ออ่าถ้าเราไม่ถอยเราก็ ปิดเกียร์ R นะครับอ่าปิดทีนี้เราก็เดิน
เดินหน้าค่ะ อ่า เห็นไหมคะ
อ่า
ดูคันเร่งนะ
เราก็
อ่ากด
เราก็เบรกนะครับ
กดเบรก คันเร่งยังเร่งอยู่นะคะ
อ่า
อ่า ปล่อยเบรก เห็นไหมคะ คันเร่งยังเร่งอยู่นะทุกคนนะคะ นี่นะคะ นี่คือระบบที่ถูกต้องนะคะ ต้องลองเทสงานลองงานให้ได้แบบนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งปล่อยล้อลงพื้นจริงๆนะคะ เนาะ เพราะว่ารถไฟฟ้าเขามีระบบของเขาอยู่นะคะ
ก็
เนาะถ้าดูคลิปไม่เข้าใจก็สามารถทักมาทางข้อความได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่า
ก็จะทำให้
จะได้เข้าใจ
หลายๆท่านดูนะครับสำหรับใครที่เจอวงจรนี้นะ
สำหรับใครที่เจอวงจรนี้นะคะ
วงจรตัวนี้นะ
ก็จะได้รู้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ
ตัวนี้ตัวนี้เขาจะใช้เป็นไฟมาเปิดนะครับไฟมาเปิดก็หนึ่งสองสามสีแดงเหลืองเหลืองขาวเนี่ยจะไฟมาเปิดนะครับไฟมาเปิดแล้วก็จะจ่ายดินนะครับ จ่ายดินนะ ฝั่งส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นเป็นเป็นไฟเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะอยู่ตรงกลางนี้จะเป็นตัวจ่ายจ่ายดินนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสี่สิบแปดนะครับ เราจะอธิบายให้คุณ ตัวเนี้ย ถ้า เอฟ ซี ได้ไปแล้วก็ ต่อสายมอเตอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อเสียบปลั๊กตัวนี้ เข้านะครับ แล้วก็เสียบสายมอเตอร์ สองสองเส้นนี้แค่นั้นนะครับสีแดงกับตัวปลั๊กสามช่องนี้นะ เสียบเข้าแล้วก็ลองเปิดสวิตช์กุญแจ on ดูนะครับถ้าเขามีไฟเข้าพัดลมหมุนนะครับ พัดลมหมุนก็คือสามารถ สามารถเร่งคันเร่ง ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยให้เราเลือกทิศทางก่อนนะเลือกทิศทางว่ามันเดินหน้าถอยหลังยังไงนะครับก็ให้เสียบนะครับ เสียบเข้าว่ามันถูกไหมนะอ่าเดี๋ยวจะเสียบ
เนี่ยจากล้อนิ่งๆนะคะ พอเสียบล้อเขาจะหมุนเลยนะคะ
นะครับ ดู อ่าตอนนี้เบรกอยู่นะครับถ้าสมมติว่าเราเบรกค้างไว้อยู่นะครับสวิตช์เบรกนะเบรกค้างแล้วมันจะไม่มีอะไรทำงานนะ เมื่อกี้กดสวิตช์เบรกอ่ะเสียบนะครับ
อ่า อ่ะเสียบปุ๊บเขาจะหมุนเลยนะคะ
อ่านี่นะเราก็เลือกทิศทางนะ
ถ้าสมมติ ใช่ถ้าไม่ถูกก็คือให้ดึงออกแล้วเสียบใหม่เขาก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ
อ่า
ถูกไหม
ถ้าตรงนี้
ยังไม่ถูก อ่ะ
ถ้าตรงนี้ยังไม่ถูกนะเอายังไม่ถูกอ่ะเราก็เสียบใหม่อีกอ่ะ
อ่า เห็นไหมคะ เขาก็จะกลับด้านแล้วนะคะ ถูกนะคะ
อ่า
โอเคได้ทิศทางที่ถูกต้องเราก็
โอเค เราก็ให้เลือกมันมีสองล้อนะครับให้เลือกไปในทางทิศทางเดียวกันทั้งสองล้อนะ
จะให้เลือกทิศทางเดียวกันก่อนนะคะ
อ่า
ก่อนที่จะใช้งานรถนะคะ
เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเสียบอีกทีหนึ่งอ่ามันก็จะ เห็นนะ โอเค ก็จะไปทิศทางเดียวกันนะ ทีนี้ก็เร่งเลยนะครับ
อ่าพอได้ทิศทางเดียวกันแล้ว ยกคันเร่งขึ้นหน่อยค่ะช่างทอง กล้องจะได้เห็นด้วย
นี่นะครับ
เบรก
เบรกก็ตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับ จะเบรกเท้าหรือว่าเบรกกำก็ใช้ได้นะครับ
อ่าปล่อยเบรก อ่า เห็นไหมคะ มือยังบิดคันเร่งอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ส่วนถ้าใครจะติดต่อสอบถาม สามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์ หรือว่าเดี๋ยวจะ ให้ช่องทางติดต่อไว้ที่คอมเมนต์แรกนะคะ สามารถทักข้อความสอบถามได้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่เคยกดติดตาม กดติดตามเป็นกำลังใจช่างทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ